จิ้มไปเลยจ้า หมูกระทะชุดใหญ่จัดคนเดียว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้จะพามากินหมูกระทะนะคะทุกคนให้เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวเนาะ คือแบบเมื่อกี้ ถ่ายคลิปแต่ว่า จัดของจัดอะไรเสร็จใช่ไหม แล้วทีนี้ ร้านหมูกระทะมาส่งช้า มาค่ะทุกคน กินหมูกระทะด้วยกันเมื่อกินคนเดียวไปสักพักหนึ่งตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิป เพราะว่าวันนี้กินช้าแล้วมันมืดเนาะ ทีนี้พอดีหาปลั๊กสามตาเจอก็เลยเอาไฟจากข้างบนบ้านมาต่อ ก็เลย ลงเนื้อไปสองรอบ ก็เลยคิดได้ว่าถ่ายก็ถ่าย มาจ้ะแซ่บต่อกว่าจะตั้งของเสร็จนะทุกคน เหงื่อแตกเลย จิ้มไปเลยจ้า อร่อยเวอร์วังอลังการ แซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า มีน้ำจิ้มสองแบบ แบบหนึ่งใส่พริกสดแล้วก็กระเทียมอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้คือ original หมูกระทะชุดใหญ่จัดคนเดียว ขนของอะไรคนเดียวหมดทุกคน เหนื่อยมาก คิดดูว่าผักจนไอเนี่ย จนเหมือนจับฉ่าย มันขนของโดนแห้งมาหัน ฟินมากทุกคน อันนี้ย่างไว้เมื่อกี้ ฝนตกนะคะที่บ้านตอนนี้ฝนริน เป็นหน้าหนาวแต่ว่าฝนรินนะ กระทะก็จะดำๆนิดนึง เพราะว่ากินสักพักหนึ่งแล้ว ว่าจะไม่ถ่ายด้วยซ้ำนะทุกคน แต่ก็ถ่ายดีกว่า เพราะว่ามันช้าไง ทำช้าวันนี้ ผักหวานมาก น้ำจิ้มกินไปสักพักหนึ่ง นี่นะคะ ใส่กระเทียมกับพริกสด เวลากินแล้วก็คีบกระเทียม ใส่ด้วย เมื่อกี้นั่งอยู่ข้างนอกฝนตกรีบวิ่งเข้ามาในโรงรถ ท่านผู้ชมได้อะไรกินตอนเย็นเนาะวันนี้ เสียใจไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรก ราดน้ำจิ้มไปเลยจ้า น้ำจิ้มหมูกระทะ อันนี้เป็นร้านแถวบ้าน เสียงฝนรินนะคะทุกคนได้ยินไหม หลังคามันเป็นสังกะสีนะที่จอดรถ ฉ่ำๆ แซ่บ กินคนเดียวหนึ่งชุดใหญ่นะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะหมดไหม ก่อนที่จะทำคลิปเราก็นั่งกินสักพักหนึ่ง ฝนตกขนของคนเดียวทุกคนเตาร้อนมากเอาเข้าร่มในที่จอดรถ วุ่นวายมากวันนี้เราก็เลอะเทอะด้วย มาให้หายคิดถึงเฉยๆตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายด้วยซ้ำ เพราะว่า เหมือนอะไรอะไรก็ไม่เป็นใจอะทุกคนวันนี้ เดี๋ยวหมวยจะขออนุญาตไปกินต่อนะคะทุกคนจะนั่งแบบชิลๆอยู่บ้านนี่แหละ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับใครที่กดเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย